เมื่อวานนี้ ตอนที่เอาเจ้าคันขาวมาไว้ที่บริษัทก่อนออกครับก็มุดดูรถเตรียมรถอยู่ดีๆก็มีป้าคนหนึ่งครับ แวะเข้ามาปุ๊บ แล้วก็เข้ามาถามผมว่าคันนี้ขายเหรอ ผมบอกว่าถ้าอยู่ซื้อฉันก็ขายผมก็บอกงี้เขาบอกว่าแกก็เป็นป้าผู้หญิงที่มีอายุแล้วแกบอกว่าแกเคยขับรถบรรทุกมาก่อนครับแล้วก็ ลูกชายแกก็ขับรถบรรทุกขนวัวครับผม แกก็เลยบอกว่ายูขายเท่าไหร่ผมก็เลยบอกราคาไปอะไรอย่างงี้ปั๊บเสร็จแกก็บอกว่าลูกชายเขาอะกำลังรักษาตัวอยู่ใกล้จะหายแล้วถ้าหายแล้วอะเขาบอกเขาจะโทรหานะเพราะว่าเขาขอเบอร์ผมไปนะ เขาบอกเขาเห็นรถผมมาพักนึงแล้วแหละจอดอยู่อะไรเงี้ยเขาก็เลยเฮ้ยคันนี้จะทำอะไรอะไรเงี้ยแกก็ถามอะไรเงี้ยแกบอกว่าถ้าลูกชายหาย ถ้ารถยังอยู่ แกอาจจะทักมาอะไรเงี้ยแล้วก็โทรมาต่อรองราคาผมบอกโอเคถ้าราคาดูน่าสนใจก็ ก็อาจจะปล่อยได้ถ้ารถไม่ได้ใช้แล้วค่อยไปหาใหม่นะ ก็คือเมื่อที่ผมหยุดบ้านเสาร์อาทิตย์ผมก็เลยติดป้ายไว้เล่นๆว่าสำหรับขาย ก็ก็ไม่รู้ว่าจะมีคนสนใจนะก็ไม่ได้โพสต์ออนไลน์ไม่ได้อะไรนะติดป้ายทิ้งไว้ว่าก่อนจะเอารถมานี่ไงก็เลยติดทิ้งไว้อะไรเงี้ยแกบอกโอ้ฉันเห็นรถยูเมื่อวานสองวันแล้วฉันเข้ามาถ่ายรูปไว้แล้วฉันมีเบอร์ยูเรียบร้อยอะไรเงี้ยนั่นแหละเขาก็ถามว่าทำไมยูถึงขายผมก็บอกว่า ฉันซื้อมาสำรองเฉยๆฉันมีรถอีกคันหนึ่งอยู่อะไรเงี้ยผมก็บอกเขาอะนะถามว่ายูขายแล้วลงต่อลดลงเท่าไหร่ผมบอกแล้วแต่ลงห้าหกหมื่นแสนหนึ่งก็แล้วแต่อะไรเงี้ยคุยกันถ้าสมมุติว่าไม่ได้ขาดทุนก็ ก็แล้วแต่จะเอาก็เอาผมก็บอกเงี้ยแต่ว่าผมจะย้ายรถไปที่บริษัทแล้วอะไรเงี้ยผมบอกจะไปใส่ปั๊มลมแล้วแหละเขาบอกอ๋อโอเคถ้าถึงเวลานั้นลูกชายหาย ถ้ารถยังอยู่เดี๋ยวเขาจะโทรมา ช่างก็ยุยผมเอาคันเขียวใหญ่เลย ผมก็บอกโอเค <laughs> ขายเงินนี่ออกได้กูจะเอาคันเขียว <laughs> เอาไว้หลายคันก็ยังไม่มีคนขับนะทุกคนนะมันยังเอาเข้าบริษัทไม่ได้นะ ผมเอาชาไทยให้ดูด้วยเขาบอกเพราะฉันชอบสไตล์นี้ที่คนอเมริกันส่วนมากนะครับถ้าขับมาเขาก็จะชอบพวกทรงคลาสสิกแบบนี้แหละ บางทีเวลาเราขายรถเขาก็จะชอบถามแหละครับว่าทำไมเหตุผลทำไมถึงขายนะเพราะบางคนเขาก็มันต้องมีเหตุผลใช่ไหมผมก็บอกว่าคันนี้ผมไม่ได้ใช้ ผมซื้อมาสำรองไว้เฉยเพราะว่าอยากได้ ซื้อมาครอบครองพอได้ครอบครองแล้วก็รู้สึกเหมือนกับได้ลิ้มรสถ้าเป็นอาหารก็เหมือนกับได้ดมกลิ่นละได้ชิมรสชาติละ ดูข้างใต้คันขาวนะไม่มีน้ำมันน้ำมันรั่วนะครับ คลัตช์ใหม่ ติดชึ่งนะ ดูลมปั๊มครับ ทางแรก ก็ไวนะ ร้อยสิบ พี เอส ไอ ละ เดี๋ยวถังสองก็เริ่มขึ้นนะ ไวไหม อ่ะ อยากได้คันเขียว จะเก็บไว้ทั้งหมดก็ไม่ไหววะทุกคน จะซื้อเพิ่มก็ไม่มีใครขับว่าผมยังเข้าบริษัทไม่ได้ไม่ใช่ไม่มีใครขับหรอก โอ้ยวันนี้ลมแรงดูฝุ่นที่นั่นนะ เฮ้ยผมไปหาเช่ารถละ กลับบ้านกลับช่อง